สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมียวมาแนะนำโรงแรมอีกที่หนึ่งนะคะ ที่พัทยา แต่ความพิเศษของโรงแรมนี้คืออะไรนะคะ ก็คือราคา 700 บาท 700 บาทมีด้วยเหรอที่พัทยา เหมียวเองเหมียวก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ก็คือเหมียวจองมาในราคา 700 บาท ซึ่งจองผ่าน Agoda เดี๋ยวเหมียวจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แต่จะบอกก่อนว่าโรงแรมที่เหมียวมาพักเนี่ยคือชื่อว่า โกพัทยานะคะ โรงแรมเนี้ยจะมีความ แตกต่างจากที่แรกที่เหมียวไปพักนะคะ คือที่แรกเนี่ยจะมีความแบบโทนสีขาว สีดำอะไรแบบนี้เนาะ แต่ที่เนี่ยจะมีความเป็นแบบหรูหราอีกแบบหนึ่งสไตล์คุณผู้ชายน่าจะชอบ แล้วในราคา 700 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ราคา 700 บาทเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะ แล้วสภาพโรงแรมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะคะ แล้วเรามาตัดสินกันว่าในราคา 700 บาทเนี่ยคุ้มค่ากับที่เราจะมาพักไหม มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเหมียวให้ดูบรรยากาศรอบๆภายในห้องก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาไล่จุดกันให้ดูอีกทีนึงนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าห้องนะคะ นี่ ทั้งหมดเป็นดิจิตอลแบบ door lock หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าปุ่มแอร์ของเขาจะมีความแบบ คือสวยหรูนะ เอาจริงๆ ราคา 700 บาท ตอนแรกเหมียวเข้าใจว่าเป็นโรงแรมที่แบบเก่าแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ แต่ไม่เก่าเลยนะคะทุกคน เป็นโรงแรมใหม่สะอาดดูดี เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหม เขาจะมีไฟฉายให้ด้วยนะ ไฟฉายก็แบบแปะไว้ที่ผนังเลยนะคะ เห็นไหมตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนเป็นกริ่งต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบการ์ด ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ แอร์ก็คือจะปรับได้จากตรงนี้เลยนะ ไฟเฟยก็คือเปิดจากตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ถัดมานะคะจะเป็นมุมเก็บเสื้อผ้า เห็นไหมเอ่ย คืออันนี้เราเอาเสื้อผ้ามาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่านี่ที่แขวนเสื้อผ้าก็มีเพียบเลย แถมมีตู้เซฟเอาไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางรองเท้า และที่เห็นนะคะก็คือจะเป็นตู้เย็นเล็กๆเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีอะไรให้บ้าง นี่ คือ ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า แต่เขามีน้ำให้นะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำเข้าตู้เย็นเองนะคะ มาที่มุมห้องน้ำก่อนละกัน เนี่ยให้ดูความสะอาดนะ ทุกคนคือสะอาดมากจริงๆ ไม่เก่าเลย เห็นไหมคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บในห้องน้ำนะคะ ก็จะมี ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวใส่ชั้นเอาไว้ให้อยู่แล้ว ขนาดห้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ขนาดห้องก็คือกำลังดีเล็กนิดนึง เห็นไหม นี่ มีไดร์เป่าผมมาให้แล้วนะคะทุกคน นี่มีปลั๊กให้ด้วย ใครที่เอาเครื่องหนีบผมมาอย่างเหมียวเนี้ยเอามาด้วยก็มาเสียบทำในห้องน้ำได้เลยนะคะ นี่ เห็นไหม จัดวางดูดีนะคะ แล้วก็ นี่ ห้องอาบน้ำเขาก็จะแยกสัดส่วนเอาไว้ให้ประมาณนึงนะ แต่ว่าไม่ได้มีฉากกั้นใดๆ ก็มีกระจกแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วมาเห็นไหมคะ เป็นลายแบบลายหินอ่อนสีดำ คือแฟนเหมียวว่าชอบมากนะคะ พอเห็นปุ๊บแบบชอบสไตล์ห้องแบบนี้เลย เขาจะมีความแบบ เป็นผู้ชายเนาะ บางคนจะชอบสไตล์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วย ดู เห็นไหมคะ เนี่ย คือเขาดูสะอาดจริงๆนะคะทุกคน ไม่เก่าเลยอะ่ะ บางที่ยังมีความแบบ มาแล้วแบบผนังลอกๆ หรืออะไรประตูลอกๆก็มีนะ แต่อันนี้ไม่มีเลย เห็นไหมคะ ดูสะอาดสะอ้านมาก เดี๋ยวมาให้ดูในห้องกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกแล้วก็มีที่นั่ง ตรงนี้ที่นั่งอาจจะเป็นนั่งแบบนั่งใส่รองเท้า นั่งพักเล่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมเล็กๆแบบนี้เนาะ ห้องนี้จะไม่ได้มีโซฟาให้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งมุมเล็กๆแบบนี้ แอร์จะเป็นแอร์แบบติดกับเพดานแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาจะเป็นมุม นี่ มุมวางของนะคะ แล้วก็ของที่เขาให้มาก็จะเป็นทั่วไปเลยค่ะ มีน้ำเปล่าให้นะคะ มีชา มีกาแฟ นี่ อันนี้ก็คือน้ำเปล่า ถ้าเราอยากกินเย็นๆก็คือเอาไปใส่ตู้เย็นได้เลย มีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีมุมเล็กๆตรงนี้นะ เป็นมุมทีวี มี Wi-Fi ให้ฟรีด้วย มีโทรศัพท์ แล้วก็มีเก้าอี้ เห็นไหมคะ มุมเล็กๆแบบนี้ ห้องนี้คือดีตรงไหนรู้ปะ คือเขาจะมีกระจกให้ทุกมุมเลยอะ ตรงเนี้ยก็มีกระจกให้ด้วย เห็นไหม ชอบอะคือใครที่จะแบบมาแต่งหน้าตรงหน้ากระจกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดีชอบ ไหมอุ๊ยชอบสไตล์ห้องที่นี่คือเขาจะมีความเป็นแบบ โทนสีดำแล้วก็เก้าอี้แบบเป็นหนังเงี้ยค่ะ สวย ทีเด็ดของห้องนี้นะคะก็คือ นี่เลยจ้า มุมห้องนอน คือสวยมากเท่มาก คือเหมียวเป็นคนที่ชอบสไตล์แบบ street street ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วจะเห็นไหมว่า ราคาห้อง 700 บาท มีเตียงให้2เตียง ถามว่ามากับใครบ้างเนี่ย มากันอยู่แค่2คน แต่มีเตียง2เตียงนะคะทุกคน ดูดิ ดีมาก สวยด้วย แล้ววิวของที่ห้องนะคะ เขาก็จะมีวิวให้ดูด้วยนิดนึง แต่ถามว่าวิวมันเป็นวิวเมืองขนาดนั้นไหม ต้องบอกว่าอันนี้ของเหมียวอยู่แถวแบบ แถวสาย3นะคะ วิวเขาก็จะไม่ใช่แบบวิวทะเลเนาะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ กับราคาเนี้ยเหมียวว่าโอเคเลย นี่ ตอนนี้คือฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ ก็เลยจะครึ้มๆหน่อย แต่ว่าในห้องเห็นปะแบบ นิวยอร์กมาก สวยแบบเห็นเลยเห็นไหมมุมนี้ ดูดีนะคะทุกคนชอบ คือในราคาเนี้ยเอาจริงๆหาได้ค่อนข้างยากนะคะ กับพัทยาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ราคาจะค่อนข้างสูง เห็นไหม เดี๋ยวมาให้ดูมุมระเบียงกันนะคะ แต่ระเบียงอาจจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะ นี่มุมระเบียง นี่นะคะ มุมระเบียง เห็นปะมุมระเบียงก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็มายืนชิลๆได้ยืนชมวิวเดี๋ยวเห็นปะวิวเขา เนี่ย คือวิวเขาไม่ใช่แบบวิวทะเลอะแต่ว่าก็จะชมเมืองได้นิดหน่อย สูดอากาศได้นะคะเนี่ยโอเคอยู่นะ เป็นย่านชุมชน แต่ชอบห้องจริงๆเนี่ยมุมเนี้ยสวย อยากถ่ายรูปอะถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวมาถ่ายรูปมุมนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูกันนะคะมียิมด้วยนะคะ นี่ แต่เรามาเที่ยวเราไม่ได้เน้นมาออกกำลังกาย เฮ้ยว่ามา ยกโชว์ดิ ดูดิ เครื่องแบบเครื่องเล่นเขาเยอะด้วยนะคะ ลู่วิ่ง มีเล่นยกเวทนู่นนี่นั่น โอ้โห ถ้ามีเวลาเนาะ จริงๆนะว่าเนาะ น่ามาลอง แต่แกก็แต่งตัวเหมือนมาออกกำลังกายนะ อันนี้ไปอีกชั้นหนึ่ง
นี่เราก็ขึ้นมาดูสระว่ายน้ำกันนะคะ เหมียวขอปิดเสียงนิดนึงละกัน เพราะว่าลมแรงมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดินลงมาตอนกลางวันเนาะ มันก็เลยดูค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ จริงๆตรงนี้จะมีซุ้ม เห็นไหมคะ จะเป็นแบบเหมือนรถแวนเนาะ แบบให้นั่งแฮงเอาท์กันในยามค่ำคืนอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศตอนคืนน่าจะสวยมากค่ะ นี่เดี๋ยวก็เก็บรูปมาฝากให้ทุกคนดูกันด้วยว่าอันนี้เป็นรูปภายนอก รูปภายในโรงแรมนะคะ แล้วก็จะมีรูปภายในห้อง แล้วก็จะมีรูปด้านนอกตรงเคาน์เตอร์ บ๊ายบาย ขอตัวกลับกรุงเทพก่อนนะคะ ถ้าใครจะมาพัทยาเหมียวแนะนำโรงแรมนี้เลย สวยสะอาดแน่นอนค่ะ ลองไปดูกันนะคะ